สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Genius by Millennium Auto นะครับ และในวันนี้ครับ เคจะพาทุกคนไปพบกับรถที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ล่าสุดในเดือนที่ผ่านมานะครับ ก่อนหน้านี้ครับทาง BMW ได้ทำการเปิดตัว BMW XM นะครับที่ใช้เครื่อง V8 มาให้ทุกคนได้จับจองและเป็นเจ้าของกันในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ และล่าสุดนี้ครับได้ทำการเพิ่มรุ่นย่อยใหม่นะครับอีกหนึ่งรุ่นนั่นก็คือ XM 50e นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของเจ้าคันนี้กันครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับ BMW XM 50e เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่จะพูดถึงนั้นก็คือ M Performance คันนี้นะครับให้เครื่องยนต์ 6 สูบ M Twin Power Turbo พละกำลังสูงสุดถึง 476 แรงม้า 0-100 ภายใน 5.1 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ และคันนี้ยังเป็นรถ Plug-in Hybrid สามารถขับไฟฟ้าล้วนได้มากกว่า 100 กิโลเลยนะครับถัดมาครับเรามาดูในเรื่องของ design นะครับ design ของคันนี้นะครับอยู่ในกลุ่มของ concept car เป็นรถที่ออกแบบมาไม่ได้อิงกับซีรีส์ใดของ BMW เลยครับจะสังเกตว่าเส้นสายของทั้งคันนะครับมีความโค้งมนและมีความบึกบึนสมกับเป็น XM เลยนะครับ กระจังหน้ามาพร้อมกับฟังก์ชัน Iconic Glow ที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนครับตอนกลางคืนว่า XM มาแล้วครับ ไฟหน้านะครับแบ่งเป็น 2 ชั้นเพื่อบ่งบอกว่ารถคันนี้อยู่ในกลุ่ม Luxury หรือที่เรียกว่า GKL ฟังก์ชัน Adaptive LED สามารถส่องสว่างตอนกลางคืนได้อย่างไกล แล้วก็สามารถเลี้ยวตามโค้งได้ด้วย และถ้าตอนกลางคืนไม่มีรถนะครับคันนี้สามารถเปิดไฟสูงได้แบบอัตโนมัติ และก็ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันกล้องรอบคันและเรดาร์นะครับที่อยู่ทางด้านหน้ามาใช้พร้อมกับ Active Cruise Control จะเห็นได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ คันนี้เนี่ยใช้ล้อขนาด 23 นิ้วนะครับ หรือว่าล้อที่ใหญ่ที่สุดของ BMW เลยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับลาย Star Spoke นะครับ ที่จะมีโลโก้ BMW เขียนอยู่ตรงดุมล้อเลยนะครับ ล้อกับเบรก M Sport นะครับ ที่ทำเป็นสีดำ Black High Gloss นะครับ เฉพาะ XM คันนี้ด้วย และพอพูดถึงสีดำนะครับ แน่นอนครับ ถัดมาครับ design ทางด้านข้างนะครับ จะตัดด้วย trim สีดำ Black High Gloss รอบคันนะครับ พร้อมกับแบช XM ที่อยู่ทางด้านข้างครับ กระจกมองข้างนะครับ มาพร้อมกับ M Exterior Mirror นะครับ มาพร้อมกับสี Black High Gloss แบบนี้เช่นเดียวกันครับ ทางด้านหลังของคันนี้นะครับ แน่นอนครับ รถ M Power ทุกคันจะต้องมีท่อทั้งหมด 4 ท่อด้วยกันครับ แต่คันนี้มาพร้อมกับ design ท่อแนวตั้งนะครับ เพื่อความที่ไม่เหมือนใครแล้วก็โดดเด่นอย่างที่สุดเลยครับ มีอีกหนึ่ง DNA นึงครับที่ใส่เข้ามาในรถคันนี้นั่นก็คือโลโก้ BMW ที่อยู่ทางด้านหลังครับ จะเห็นได้ว่าเราไม่มีโลโก้อยู่ตรงกลางแล้ว เพราะเราแอบซ่อนไปอยู่ทางด้านบนนะครับ ที่กระจกมองหลังจะมีโลโก้ BM 2 ตัวด้วยกันนะครับ โลโก้อันนี้นะครับได้ design มาจาก BMW M1 หรือว่าพี่ใหญ่ของ M Power นั่นเองครับ นี่ก็คือ design ภายนอกแล้วก็ performance นะครับ ส่วนภายในนะครับกับการขับขี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูรถจริงกันเลยดีกว่าครับ หลังจากที่เข้ามาในคันนี้นะครับรู้สึกว่าใหญ่แล้วก็โอ่โถงมากๆเลยนะครับแต่ก็ยังไม่ทิ้งความสปอร์ตของเขาอยู่นะครับสิ่งแรกที่รู้สึกได้เลยครับคือตัวเบาะนะครับเบาะคันนี้เนี่ยให้เป็นเบาะแบบ sport seat นะครับและถ้าใครที่ติดตาม BMW อยู่แล้วนะครับจะรู้ว่าเบาะคันนี้เนี่ยจะอยู่ใน M5 นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโลโก้นะครับ XM นะครับที่อยู่ทางด้านหลังครับ และอีกสิ่งหนึ่งครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับรถ M นี่ M Seat Belt นะครับที่เป็น3สีนะครับพอใส่แล้วโอ้เท่นะอันนี้เท่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทดลองขับกันครับอันดับแรกเรามาฟังเสียงสตาร์ทของคันนี้กันก่อนครับ นี่คือเสียงจาก Hans Zimmer นะครับสร้างขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสนุกแล้วก็ขับขี่ได้อย่างแบบมั่นใจด้วยนะครับโอเคเรามาเริ่มขับกันเลยครับ เราจะเห็นเลยว่ามี Interior Trim นะครับที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับรอบคันนะครับแน่นอนครับรถสปอร์ตต้องมีและสิ่งที่ไม่เหมือนใครนะครับนั่นก็คือตัวหลังคาแบบ3มิติบุหลังคาเป็นคลื่นเหมือนคริสตัลลายเท่ๆสำหรับ XM เลยนะครับและสำหรับหน้าจอของคันนี้นะครับจะได้หน้าจอ Curved Display เป็น BMW Live Cockpit Professional นะครับมาพร้อมกับเวอร์ชัน OS 8 นั่นเองครับหรือเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับสามารถรองรับ Apple CarPlay นะครับแล้วก็ Android Auto ได้ด้วยนะครับเป็นแบบไร้สายนะครับไม่ต้องเสียบสายแล้วนะครับโอ้โหดีมากๆแต่ว่ารถ M นะครับสิ่งที่จะแตกต่างกับคันอื่นนะครับนั่นก็คือ M Setup ครับที่อยู่บนพวงมาลัยนะครับเขาจะเรียกว่า M1 M2 นะครับเราสามารถเซตได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างเบรกนะครับซึ่งคันนี้เป็น Plug-in Hybrid สามารถปรับระยะในเรื่องของการชาร์จไฟได้ด้วยนะครับว่าเราต้องการชาร์จมากหรือชาร์จน้อยนะครับอยากขับ comfort ครับกด M1 เลือกได้เลยอยากขับสปอร์ตหน่อยไม่ต้องมาไล่ทีละอันครับกด M2 แล้วก็พุ่งออกตัวได้ทันทีครับมาครับเรามาลอง performance ของรถคันนี้ XM 50e เนี่ยกดโหมดสปอร์ตครับนี่เราเซตไว้แล้วกดที่ M2 นะครับปุ๊บเราก็เหยียบออกตัวได้เลยครับ โอ้โห แรงม้าขึ้นสูงมากครับ476แรงม้าครับโอ้โหแรงบิดอยู่ที่700นิวตันเมตรครับ โอ้โหไปเร็วมากๆโอ้โหแรงมากๆโอ้โหเรามาลองกันอีกสักรอบด้วยครับไปครับ โอ้โห โอ้โหแรงออกตัวเขาดีจริงๆเลยครับคันนี้ สมกับเป็น XM จริงๆครับแล้วก็รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับฟังก์ชัน MX Drive นะครับรถคันนี้ครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแต่ว่าเราสามารถ config เองได้ครับว่าตอนนี้อยากให้เป็นขับเคลื่อน4ล้อหรือว่าเป็นขับเคลื่อน4ล้อที่เน้นขับเคลื่อนล้อหลังเพื่อความสนุกในการขับขี่ที่มากขึ้นนั่นเองครับ และสำหรับช่วงล่างของคันนี้นะครับจะได้ช่วงล่างแบบ Adaptive M Suspension Professional ด้วยครับโอ้โหชื่อใหม่ล่าสุดเลยเพราะว่าตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชัน Integral Active Steering นะครับหรือว่าช่วยเลี้ยวล้อหลังเนี่ยมาช่วยเราในการขับขี่นะครับเนื่องจากคันนี้ครับเป็นรถไซส์ใหญ่ที่สุดของ BMW นะครับนั่นก็คือไซส์ 5.1 เมตรนะครับเหมือนกับ X7 เลยนะครับเพราะฉะนั้นครับคันนี้เนี่ยจะสามารถตีวงได้ง่ายขึ้นจากฟังก์ชันนี้นะครับจะช่วยให้เราตีวงได้แคบลงนั่นเองครับ และสำหรับลำโพงของคันนี้นะครับก็จะให้เป็น Bowers and Wilkins นะครับก็คือจะมีลำโพง 20 ตัวรอบคันเลยนะครับแล้วก็คันนี้ครับยังมาพร้อมกับฟังก์ชัน Driving Assistant แบบ Professional นะครับซึ่งเราสามารถให้รถเนี่ยช่วยขับเองได้หลากหลายรูปแบบด้วยครับออกนอกเลนก็จะสามารถดึงพวงมาลัยกลับมาได้ด้วยนะครับและแน่นอนครับขาดไม่ได้ระบบช่วยขับขี่คันนี้ก็จะมีให้เช่นเดียวกันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ BMW XM 50e คันนี้นะครับรถที่มีทั้งความแรงสปอร์ตแล้วก็หรูหราอยู่ในคันเดียวกันนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเข้ามาชมได้ที่โชว์รูมพัฒนาการศรีนครินทร์นะครับทาง Millennium Auto ของเราจัดอีเวนต์ GKL on Tour นะครับตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 พฤศจิกายนนี้นะครับและสำหรับใครที่มาไม่ทันนะครับรถยังคงอยู่กับเราต่อไปนะครับสามารถติดต่อที่ปรึกษาการขายของ Millennium Auto ได้ทุกสาขานะครับหรือว่าโทร 1286 Millennium Auto Connect ครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Genius by Millennium Auto ด้วยนะครับและคลิปต่อไปจะเป็นรุ่นไหนนะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ